สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะจ้ามื้อนี้สาวหม่องก็สิพาพี่น้องมาอัปเดต เอ่อบัวหิมะเนาะพี่น้อง บัวหิมะที่สาวหม่องปลูกไว้ ตั้งแต่สองสามอาทิตย์ก่อนเนาะพี่น้องจ๋าป่งแล้วจ้า ปลูกอยู่อีสานนี่นะพี่น้องอยู่บุรีรัมย์เด้อจ้าอำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สาวหม่องก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะอากาศมื้อนี้ก็ร้อนหลายพี่น้อง สาวหม่องก็ถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้เป็นตรงกับมื้อวันพระเด้อพี่น้อง สาวหม่องมาหดผักยามมื้อแลงสาวหม่องก็มาหดบัวหิมะพร้อมสาวหม่องก็เลยสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า สาวหม่องตั้งแต่สั่งมาเนาะพี่น้องสั่งกล่องมาสองกิโลสั่งหัวเพิ่นมาปลูกบัวหิมะนะพี่น้อง นี่ มันป่งแล้วจ้ะแต่ละแต่ละหลุมป่งบ่เสมอกันดอกพี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่ง อันนี้กำลังสิโพดินพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องปลูกหัวใหญ่หัวน้อยปนกัน นี่อีกหัวหนึ่ง หัวนี้ก็ป่งแล้วจ้าเป็นเป็นใบขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ ต้นนี้กำลังสินั่น นี่เดี๋ยวหม่องจะเปรียบเทียบให้เบิ่งนี่ประมาณซ้ำนี้แล้วพี่น้องนี่เห็นฝ่ามือสาวหม่องบ่กับต้น บัวหิมะนี่ก็ ใหญ่ประมาณนี้แล้วพี่น้อง เพราะว่ากว่าสิป่งได้ก็ใช้เวลาดนอยู่เนาะจ้าสองอาทิตย์กว่าๆค่อยเพิ่นสิป่งเพราะว่าสาวหม่องสั่งมาเพิ่นเป็นหัวสดเนาะพี่น้องเพิ่นขุดมาจากดินเลยแล้วก็ส่งมาให้สาวหม่องเลยสาวหม่องก็ พอ พอส่งมาปึ๊บสาวหม่องก็ถิ่มไว้สามมื้อพอถิ่มไว้สามมื้อสาวหม่องก็ค่อยเฮ็ดพูนดินขึ้นค่อยมาเฮ็ดร่องปลูกนะพี่น้อง หลุมหนึ่งแต่ว่าร่องนี้ป่งดีอยู่พี่น้องสาวหม่องปลูกระยะห่างห้าสิบเซนนะพี่น้อง ห้าสิบเซนติเมตร หรือว่าครึ่งเมตรนี่ แต่ละหลุมกระป่งอยู่พี่น้องจ๋า สาวหม่องก็ลุ้นอยู่ดอกว่าเพิ่นสิป่งยามใดก็ป่งแล้วเนาะแต่กี้สาวหม่องปกเฟียงไว้เนี่ยปกไว้แบบนี้พี่น้องสาวหม่องบ่เห็นบัดเปิดเฟียงออกมา ก็เห็นป่งก็ มีกำลังใจอยู่พี่น้องทดลองเบิ่งนะจ้าเพื่อสิได้ผล เพราะว่าเห็นเพิ่นปลูกทางภาคเหนืออยู่เทิงดอยสูงๆพุ่นเนาะพี่น้องเหนือจากระดับน้ำทะเลว่าสูงๆเนาะลองมาปลูกอยู่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอลำปลายมาศเฮาเบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องสิได้ผลส่ำใดสิเป็นหัวให้เฮาได้กินบ่ หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวก็คอยติดตามเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตไปเรื่อยๆเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง นี่พี่น้องหดน้ำใหม่ๆนี่ หลังหลุมสาวหม่องก็ใส่หัวเดียว เพราะว่าเพิ่นเป็นหัวใหญ่อยู่แล้วเนาะสาวหม่องก็ใส่บึ๊บลงไปหัวเดียวเลย นี่ถัดกันมาอีกกะ อีกต้นหนึ่ง ส่วนมาก กะเป็นอยู่ดอกพี่น้อง ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่น มันมันเน่าพี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องลำน้ำหดน้ำซุมือซุเว้น บัดนี้เพิ่นซุ่มโพดบัดนี้เน่าพี่น้อง อันนี้ก็ยังเหลือหลอดอยู่จ้านี่ บัวหิมะกำลังปลูกใหม่ๆ งามบ่พี่น้องยอดยอดเป็นขนๆคล้ายๆใบต้นทานตะวันนั่นล่ะจ้า ถัดกันมานี่เนาะหลุมนี้เป็น หลุมนี้เน่าพี่น้องนี่สองหลุมติดต่อกันนี่หัวหัวเพิ่นเน่า สามหลุม นี่ นี่บ่มีหยังโป่งขึ้นมาเลยพี่น้องหัวเพิ่นเน่า แต่ว่าหลุมนี้กำลังโป่งขึ้นมาอยู่ นี่ นี่ หลุมนี้กำลังโป่งขึ้นมาอยู่จ้า แล้วก็ถัดกันไปอีกกะ โป่งอยู่พี่น้องสาวหม่องปกเฟียงไว้น้อยหนึ่งนี่กำลังสิขึ้นมากำลังสิเป็นหน่อน้อยๆขึ้นมา ทดลองเบิ่งนะจ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้เนาะไม่ลองไม่รู้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลองเบิ่งเฮาฮู้แล้วเฮาก็ปรับกลยุทธ์ปรับวิธีปลูกเนาะพี่น้องศึกษาสาวหม่องก็ศึกษาจาก YouTube นี่ล่ะจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใดก่อนปลูกจั่งซั้นจั่งซี้นะ นี่อันนี้ก็กำลังสิโป่งขึ้นอีกพี่น้องจ๋า นี่กำลังสิโป่งขึ้นอีก แปลงนี้เนาะพี่น้องสาวหม่องปลูกสองแปลงแปลงนั้นแล้วก็แปลงนี้เนาะแต่ว่าแปลงนั้นอยากสิงอกดีกว่าแปลงนี้เด้อพี่น้องแปลงนี้บ่ค่อยอยากงอกดีถึงงอกก็ต้นบ่ใหญ่แต่ว่าหลุมนี้บ่โป่ง หลุมนี้โป่งอยู่พี่น้องเพราะว่าแถวนี้ละเน่าหลายสุด อากาศก็ร้อนนำเนาะพี่น้องช่วงวันหันก็หนาวหนาวบัดนี้อากาศร้อน เพิ่นก็บ่อยากโป่ง นี่สองหลุมเน่าติดต่อกันเลยพี่น้อง นี่ ถัดกันมาก็ค่อยโป่งขึ้นอีกนี่โป่งน้อยๆบ่ทันได้ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็ทดลองเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องฮู้จั่งซี้ก็สิปลูก ดีๆพุ่นละ ก็สิปลูกดีกว่านี้พุ่นละตอนนี้เป็นถือว่าเป็นทดลองลองผิดลองถูกอยู่เนาะพี่น้องถ้าเฮาบ่ลองอิหยังเลยเฮาก็บ่ฮู้เนาะจ้าอันนี้ก็เพิ่นกำลังสิโป่ง นี่ กำลังสิโป่งขึ้นน้อยๆ กบไว้น้อยหนึ่งเพราะว่าบ่ให้แดดเผา ถัดกันมานี่ก็โป่งอีกอยู่จ้า นี่ นี่ถัดกันมาอีกต้นนี้ก็ก็สิโป่งขึ้นนี่เนาะกำลังสิพ่นดินจ้า นี่พ่นดินขึ้นมาแล้ว หลุมต่อไปบัดนี้ อันนี้ก็โป่ง หลุมต่อไปนี่โป่งให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ หลุมต่อไปบัดนี้ อันนี้ก็โป่ง นี่ สาวหม่องเว้าคร่าวๆซื่อๆดอกพี่น้องประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะแต่ก็บ่ทันได้ฮู้ดอกว่าสิส่ำใดเนาะเดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆว่าเพิ่นสิงามให้บ่ แต่ว่ามีพี่น้องอยู่ในบ้านสาวหม่องหมู่บ้านสาวหม่องนี่ล่ะเพิ่นปลูกเพิ่นก็งามแล้วเด้อพี่น้อง สูงคักแล้ว สูงกว่าฝ่ามือแล้วนี่ฝ่ามือเฮาตั้งขึ้นจั่งซี้แม่นบ่จ้าสูงกว่าฝ่ามือแล้ว เพิ่นปลูกได้สองเดือนกว่างามแล้วพี่น้องเพิ่นก็สั่งมาปลูกคือกัน นี่ถัดกันมาก็โป่งอยู่นี่ อันนี้ก็โป่งนี่ก็ ลองลองสุดท้ายอีกสองหลุมนั้นบ่โป่งพี่น้องนี่หลุมนี้บ่โป่งหลุมนั้นก็บ่โป่ง ก็ถือว่าทดลองเนาะจ้าปลูกได้ส่ำนี้สาวหม่องก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้อง อันหมู่นั้นโป่งอยู่พี่น้องนี่โป่งเบิดนี่ล่ะนี่ นี่สีเขียวๆนี่นี่ระยะห่าง ห้าสิบเซนติเมตรนี่ งามอยู่พี่น้องนี่ทั้งนี้ โป่งโป่งเบิดซุอัน ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้าโป่งได้ส่ำนี้ให้เห็นต้นสาวหม่องก็ดีใจแล้วสาวหม่องมักกินจ้าบัวหิมะซื้อแต่ตามท้องตลาดเนาะ สาวหม่องก็เลยอยากปลูกเบิ่งนะบ้านเฮามันปลูกได้บ่เนาะสาวหม่องก็เลยลองสั่งมาปลูกเบิ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องคลิปก็ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้าก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งเนาะจ้าก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกๆท่านเด้อจ้าขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะพี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวสาวหม่องสิไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้าคนบ้านๆคนบ้านนาคนนี้เนาะพี่น้องจ๋าสาวหม่องกะเฮ็ดคลิป YouTube ใหม่เนาะก็มือใหม่ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำเด้อพี่น้อง เอาละพี่น้องสาวหม่องก็สิกลับบ้านเมียบ้านแล้วเนาะกะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อจ้า